ยิงเดินไปหลังแล้วยิง
เดินเดินเดินได้เด้อ มองเลียว
มาเลยกันจ้ะ
นี่น้องที่เล่นน้ำนี่
อย่าทุกดอกก้นหมาก
อ๋อไม่ได้เลย
ตัวอ้วน ตัวอ้วนเดินไม่ได้
ในการได้ของที่เข้าห้องน้ำ ฮะ ไม่นี่พอดีตรงทั้งแท่งน้ำนี่แรงว่านี่นี่น้ำนี่ ลูกจมจมไหนถ้ำจะเป็นถ้ำใกล้จะเป็นถ้ำเป็นถ้ำน้ำเป็น ลงมุดลงอันนี้ของจริง ไหวผ่าไปรับไปแค่ไม่ผ่าไปใช่ไหม
ดูข้างบนแล้ว
ตัว
โอ้นี่ครับ
ห้องเอาน้ำที่ห้องนี้
สองห้องนี่เข้าได้เอาเอาสี่ข้าวในห้อง
ช่วยนะนั่น ตีข้าว
แต่ที่ห้องนี้เข้าได้
นี่ห้องนี้ก็เข้าได้ ที่เดียวกันแล้ว
ที่มีน้ำยำตุ๊กนี่
ขี้ออกไม่หรอกเว้ยคนเดินหน้าห้องน้ำเป็นลาย
เล่นเนอะเออ
สวัสดีครับพี่ลูกเจ้าที
เป็นจริงอะไร
เอา
ไปล้าง
เอ้ยเหงาเลยเอา
เออ
ไปไหนเรา
ก็
ครับน้ำเป็นเจียอะไรอ่ะ
อะไร
สีไส้
ไม่เข้าไปเดียว
เจ็บมาก
ไอ้โพซี่เปิดได้น้ำออกก็ตรงนั้น
อ๋อ
น้ำมาจากหลังมันจะเป็นถ้ำลงไป
อืม
แต่มันเป็นเจ้าแต่ตรงนี้มันจะส่องหัวมันหัวมันจะสีหนังเงินไม่หรอก
ไม่รู้มันจะตัวแช่
เอามันเป็นยังไง
มันปิดเลย
แล้วเราเข้าไปได้ยังไง
ข้าวสั่งนู่นเลยเดี๋ยวตู
เออจิไปเลย
ลองลองลองข้าว
แค่ผ่อนท้ายที่จะเสียนะ
เออ
จะขยันหนูยัน
นี่นี่เราคนไม่ตกน้ำเลยในนี้เขี้ยวอังเลยมันเป็นตก
จริงนะน้องออกได้หนังนุ่มเลยว่ะ
ไปไหนล่ะไปเลย นั่นเรา
นี่จะออกไปแล้ว
แต่สองเส้นนึง
ไม่นานถึงชั่วโมงเฟ้นนะ
ก็อย่าตั้งเก็บบ้านเรา
ต่ำจ้า
เหลือจะไม่ได้
บนนั่นเนาะ ทำร่มได้เกิน กินได้ไหมบน
เอออย่าลืมเลยเอออย่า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 
อะไร
ลงลงลง
อย่าอย่าไปน้องดินเด้อ เออน้องดิน
อุ้ยอ้าวอยู่นี่ทำไมไม่บอกเนี่ยทำไมไม่
มานี่เฝ้าสิ
อย่าไปขึ้นหินเลยนุมัด
เด้อเป็นหินตั้ง
เอาไปเอาไปขึ้นนะ
เอาไป
ไว้เว้นไว้ทำไว้ทำบุญขึ้นบ้านไหมผมเอามัน
อย่าไปเหยียบนั่นนะ เหยียบอิดนี่อย่าไปเหยียบข้ามได้อย่าไปเหยียบ เขา นี่ออกทางนี้ โดดต่างหน้าต่างเขา
มันไม่ใช่ประตู
ที่ประตูต่าง
เอออย่าไปทำหน้าตั้ง
ไอ้นู้นมันมันทำปุ๊บมันใส่ล็อกเบิดได้ อันน้ำไหนทำเพสีเสียงดัง
โอ้ยนั่นแหละว่าแล้ว
มันเดี๋ยวเดินไม่รู้ที่ห้าเรื่อง
ไปก๋วยเตี๋ยวมันจะได้น้ำต้มหมา
ข้าวไปเลยมือปิดท้าข้าวกันไป
อันนี้เข้าใจเข้าใจเรื่องทำไรทำได้
อย่าอย่าให้ดีเลยดีเลยเออจะได้ประสาน นะครับคันรถนะครับ จากเขาวัง นี่ก็ทัดปานุเร็ว
ฮะไปครับรู้เลย
เออ
บอกเดินได้ขึ้นนะ
เออ
เอาไปรถ
ไม่รู้